สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว Trackpad ที่อยู่ใน Magic Keyboard ของ iPad Pro หลังจากที่ผมทำรีวิวเสร็จไปเรียบร้อยเนี่ย ผมอ่านคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆที่เกี่ยวกับตัว Magic Keyboard อันนี้ก็ มีความเห็นจำนวน อยู่ไม่น้อยเหมือนกันที่น่าจะเข้าใจผิด ว่าตัว Trackpad อันเนี้ยที่อยู่ในคีย์บอร์ดของ iPad Pro อันเนี้ย มันเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่เป็น trackpad อยู่ใน MacBook Air MacBook Pro ในปัจจุบันรวมถึงตัวMagic Trackpad 2 ที่ Apple ขายแยกเนี่ยอันหนึ่ง 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 บาทตรงนี้ ก็จะมาบอกว่า อันเนี้ย เราเข้าใจกันไปเองครับว่ามันคือเทคโนโลยีเดียวกัน Apple ไม่เคยบอกเลยครับว่ามันคือเทคโนโลยีเดียวกัน มันคือคำล่อลวงทางการตลาดที่ทำให้เราเข้าใจผิดกันไปเอง ว่ามันเป็นแบบเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เทคโนโลยีที่อยู่ใน trackpad อันนี้เป็นเทคโนโลยีเก่าที่ Apple เลิกใช้ไปแล้ว แล้วอยู่ดีนำกลับมาใช้ใหม่ใน trackpad อันนี้ครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูกันว่า มันเป็นแบบไหนของใหม่ที่ใช้อยู่กันในเครื่อง Mac ในปัจจุบันมันเป็นแบบไหนกับตัวนี้มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่ามีคนเข้าใจผิดแบบอยู่เยอะมากครับว่า trackpad ที่อยู่ในตัว Magic Keyboard ของ iPad Pro ที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็น trackpad แบบเดียวเทคโนโลยีเดียวกันที่อยู่ในเครื่อง MacBook MacBook Pro MacBook Air อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีแบบเดียวกับที่อยู่ใน Magic Trackpad ที่ขายแยกอันนี้ ซึ่งจะมาบอกว่ามันเป็นคนละแบบกันจริงๆมันไม่ใช่แบบเดียวกัน ก็เลยจะมาทำให้ดูว่า อันเนี้ยมันแตกต่างกันจริงๆ อันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนกด trackpad ตอนที่ใช้งานก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากของตัว iPad ก่อน จะได้ยินเสียงกันแล้วนะครับว่าตอนกด trackpad ของตัว iPad เป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาฟังของเครื่อง Mac เครื่อง Mac ตอนเปิดเครื่องมาเนี่ย อันนี้คือผมก็ เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ Tap to Click อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเสียงดัง แบบคล้ายๆกันหรือเปล่า ลองฟังดูก่อน อันนี้คือบนเครื่อง Mac เนี่ยกดอยู่นะครับ ได้ยินเสียงกันไปแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเสียงเวลาเรากด trackpad ของตัว iPad อะครับ มันจะเสียงดัง ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นจุดสังเกตอันดับแรกเลยครับว่าอันเนี้ยเป็นคนละเทคโนโลยีกัน แล้วเดี๋ยวทำให้ดูในลำดับถัดไปก็คือจำลองว่าเวลาเราปิดเครื่อง Mac ตัว trackpad เนี่ยมันจะไม่ทำงานมันจะไม่มีเสียงเบาๆแบบกึกๆแบบเมื่อกี้ครับถ้ามันมีมันก็จะเบาลงไปกว่าเดิม อันเนี้ยเดี๋ยวผมจำลองให้ดูว่าอันนี้คือผมปิดการทำงานไปแล้ว แล้วก็จำลองว่าผมดึงตัว iPad ออกเท่ากับว่าผมจะเหมือนปิดการทำงานของตัว trackpad ของ iPad ไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งของ iPad เนี่ย ยังกดได้อยู่ครับ แต่ของตัว Magic Trackpad เวลาเราไม่ได้ใช้การทำงานแล้วเราปิดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยครับ เนี่ยครับเป็นความต่างซึ่งเทคโนโลยีที่ อยู่ใน trackpad ของตัว Magic Keyboard ของ iPad Pro เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ Apple เลิกใช้ไปแล้วโหนานมากแล้วครับเทคโนโลยีนี้เนี่ยถ้าไปขุดดูเนี่ยก็คือ Apple ใช้ครั้งแรกในช่วงปี 2008 ช่วงนั้นก็คือ Apple ปรับ เรื่อง trackpad ให้รองรับเรื่อง Multi Gesture เข้ามาใหม่
แล้วตัวที่มาโด่งดังเนี่ยก็คือตอน MacBook Air ปี 2010
จะใช้เป็นตัว trackpad ลักษณะนี้นะครับซึ่ง trackpad อันเนี้ย Apple เลิกใช้ไปแล้วตอนปี 2015 แล้วก็ปี 2015 เนี่ยถึงเปลี่ยนเป็นตัว trackpad อันใหม่คืออันนี้ แบบเดียวกับที่ ใช้อยู่ในตัว Magic Trackpad แยกอันนี้นะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือ
ถ้าเป็น trackpad แบบในปัจจุบันเนี่ยครับจะต้องมีตัวสั่นสะเทือนข้างใต้ trackpad เพราะว่าการทำงานของ trackpad ในปัจจุบัน พื้นผิวของ trackpad จะไม่เคลื่อนตัวไม่ยุบตัวลงไป สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนเนี่ยมันคือตัวช่วยสั่นสะเทือนข้างใต้ trackpad ซึ่งก็คือตัว Haptic Engine ที่ Apple ใส่เข้ามา
แล้วก็เป็นระบบที่เป็น Force Touch Trackpad ที่ให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับการกดลงไปจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การยุบตัวของ trackpad ลงไป สิ่งที่เรารู้สึกตอนที่กดลงไปเนี่ย มันคือแรงสั่นสะเทือนจากมอเตอร์ที่มันทำงานในเสี้ยววินาทีทำให้เรารู้สึกแบบนั้น จะต่างกับ trackpad ของตัว iPad ที่ไม่ใช่เป็นตัว Haptic Engine ไม่ใช่เป็น Force Touch อะไรใดๆ เป็นเทคโนโลยีเดิมที่ Apple ทำแล้วก็เลิกใช้มานานแล้วครับ แล้วมันก็ยังกดได้แบบปกติที่
ตอนปิดหรือเปิดเนี่ยก็ยังกดได้ ซึ่งข้างใต้มันจะไม่มีมอเตอร์อะไรใดๆ อันนี้ครับก็เลยออกมาเตือนว่าจากประสบการณ์ผมนะครับที่ เครื่อง MacBook Pro ตัวเก่าผมเนี่ยเวลานานวันไปเนี่ยเวลาเรากดไปเรื่อยๆเนี่ย ตัว trackpad ตรงนี้ครับตัวฐานข้างใต้อะ ตัวยางรองมันจะสึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ตัว trackpad นานวันไปเนี่ยมันจะกดไม่ได้ อันนี้ให้ระวังกันด้วยนะครับในส่วนนี้ครับ ก็อย่างที่ทำให้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าตัว trackpad ที่อยู่ใน Magic Keyboard ของ iPad Pro เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ Apple เนี่ย เลิกใช้ไปแล้วครับ แล้วอยู่ดี Apple ก็ขุดผีขึ้นมาใส่ใหม่ ให้กับตัว trackpad ของ iPad Pro ซึ่งผมก็งงเหมือนกันตอนที่ได้ลองตรงนั้น โอเคว่าคนที่เข้าใจผิดเนี่ยเขามันไม่มีใคร รู้อยู่แล้วครับ จนกว่าจะได้ลองตรงนั้น ผมแค่โชคดีที่ผมได้ลอง ผมก็เลยนำข้อมูลมาบอกกันว่า ตรงเนี้ยมันเป็นคนละแบบกัน สิ่งที่ Apple สื่อสารน่ะมันทำให้เราอ่ะเข้าใจไปเองครับว่ามันคือ trackpad แบบเดียวกัน ถ้าไปดูที่หน้าเว็บ Apple ครับ Apple จะไม่เคยใช้คำว่า มันเป็น trackpad แบบเดียวกับตัว MacBook Air MacBook Pro รวมถึงตัว Magic Trackpad นะครับ สิ่งที่ Apple สื่อสารเนี่ย Apple จะบอกแค่ว่าตัวคีย์บอร์ด ปุ่มคีย์บอร์ดที่เป็นกลไกแบบ scissor keyboard หรือกรรไกรเนี่ย เป็นแบบเดียวกับเครื่อง Mac แต่ไม่เคยบอกครับว่าตัว trackpad เป็นแบบเดียวกับเครื่อง Mac ในปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่ Apple ล่อลวงให้เราเข้าใจไปเองตรงนั้นวันนี้ก็เลยมาบอกกันนะครับ ตัวของ Magic Keyboard ของ iPad ครับ ยิ่งใช้เนี่ยผมยิ่งรู้สึกว่า มันมีความเอ๊ะ เอ๊ะ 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 อยู่แบบเยอะมาก ยิ่งใช้ยิ่งเอ๊ะ ยิ่งใช้ยิ่งเกาหัวว่าอันนี้มันคือ Apple Design จริง ๆ เหรอ ซึ่งนอกจากตัว trackpad ที่พูดถึงไปที่ทำให้ดูกันไปแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวปุ่มกดคีย์บอร์ดแผงคีย์บอร์ดของตัวคีย์บอร์ดอันเนี้ย ยิ่งใช้ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Apple Design เลยครับในจังหวะที่เราก้าวนิ้วขึ้นไปกดปุ่มตัวเลขที่เป็นแถวบนสุด ตรงเนี้ยถ้าเรา ปรับหน้าจอของ iPad ให้มันโยกเอียงรับกับตอนที่แบบองศาตอนที่เราพิมพ์เนี่ยขึ้นมามากสุด จะกลายเป็นว่านิ้วเราอะตอนจังหวะยกพิมพ์ตรงแถวบนน่ะจังหวะแบบเอื้อมนิ้วไปมา ถ้ายกมือขึ้นแบบ สูงขึ้นนิดนึงอะ มันจะไปโดนกระทบกับขอบด้านล่างของตัวเครื่อง หรือถ้าจังหวะว่าเราต้องสมมติเราจะต้องบวกเลขอะไรก็ตาม หรือแบบจะกดเบอร์โทรศัพท์ที่มันจะต้อง กดบริเวณนั้นอะอยู่หลายหลายปุ่มในจังหวะนั้น จะกลายเป็นว่าตอนเราแบบโยกนิ้วไปมาลักษณะนี้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย มันจะเป็นการที่นิ้วอ่ะจะไปโดนขอบใต้เครื่องอย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะมีจังหวะโดนแบบสัมผัสอยู่บ้างตรงนั้น สิ่งที่
จะทำให้นิ้วเราไม่ไปโดนขอบเครื่องกลายเป็นว่าเราต้องดัน ตัวจอให้ตัวองศาการเอียงอ่ะมันเกือบจะ 90 องศาเพื่อให้ดันขอบจออ่ะมันหนีตรงปุ่มด้านบนออกไป ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense สิ่งที่มันควรจะต้องเป็นก็คือทุกองศาการเอียงของหน้าจอ มันไม่ควรมาอยู่ตรงปุ่มคีย์บอร์ด ตรงนั้นให้เราแบบพิมพ์ได้แบบปกติตรงนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งถัดมาที่ผมก็พูดไปแล้วในรีวิวส่วนหนึ่งก็คือ คีย์บอร์ดของ iPad อันเนี้ยมันไม่มีปุ่มฟังก์ชัน ให้ปรับระดับแสงของตัวหน้าจอปรับระดับแสงของตัวคีย์บอร์ด ไม่มีปุ่มให้ปรับระดับเสียงที่ตัวคีย์บอร์ด กลายเป็นว่าตอนที่ใช้งานจริงครับมันจะมี 2 ทางเลือกก็คือด้วยความที่อันดับแรกเนี่ยด้วยความที่ตัวiPad มันแตะหน้าจอได้เราแบบแตะหน้าจอได้กลายเป็นว่าจังหวะตอนที่เราจะปรับแสงหรือปรับเสียง การว่าละนิ้วไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ตัว Control Center ปรับปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับตรงนั้น แต่ถ้าเราจะไม่ละมือออกจากคีย์บอร์ดเลยเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องใช้ trackpad มาแบบเลื่อนนิ้วเลื่อนตัว pointer ตัว cursor เนี่ยไปที่มุมบนขวาลากลงมาแล้วก็ค่อยปรับระดับเสียงระดับแสง หรือไม่งั้นก็ใช้มือซ้ายไปปรับตัวปุ่มระดับเสียงที่ข้างเครื่องลักษณะนั้น ซึ่งผมว่า จากที่ผมใช้งานอ่ะก็คือ กลายเป็นว่าใช้มือละออกไปที่ตัวหน้าจอเลยอะเร็วกว่าที่จะแบบเลื่อน trackpad ตรงนั้น ผมรู้สึกว่า ถ้า Apple ทำ คีย์บอร์ดให้มี trackpad มาคู่กันขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วพยายามจะให้มันเหมือน เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยใส่ปุ่มฟังก์ชันมาเถอะจะได้ไม่ต้องละนิ้วออกไป ซึ่งปุ่มฟังก์ชันนั้นที่จะใส่เข้ามาเนี่ยผมว่าในตัวของคีย์บอร์ดอันเนี้ยสามารถใส่เข้ามาได้เพียงแต่ว่าตัว Magic Keyboard ณ ปัจจุบันนี้รุ่นนี้เนี่ยยิ่งใช้ผมยิ่งรู้สึกว่ามันคือของที่ไม่ใช่เวอร์ชันหนึ่ง มันคือเวอร์ชันประมาณ 0.5 0.8 อะไรเงี้ยที่ Apple ออกมาขาย มันไม่ใช่เวอร์ชันที่สมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างในส่วน trackpad ที่ทำให้ดูว่าทำไมว่า Apple ไม่ทำให้มี Haptic Engine อยู่ใน trackpad ไปเลยลักษณะนั้น ซึ่งพอผมรู้สึกว่ามันคือเวอร์ชันประมาณ 0.5 0.8 ผมรู้สึกว่าพอดูไซส์ทั้งหมดนะครับ Apple อ่ะใส่ปุ่มฟังก์ชันเข้ามาได้โดยที่ ไม่ติดขัดอะไรอ่ะ ผมว่าสามารถดีไซน์เรื่องการโยกอะไรอย่างเงี้ยให้มันเผื่อที่ขึ้นไปได้อีกเพื่อที่ได้ใส่แผงปุ่มฟังก์ชันขึ้นมา ที่ด้านบนได้ด้วยตรงนั้น ซึ่งคีย์บอร์ดกับ trackpad อะอย่าลืมว่ามันเป็นสิ่งที่ Apple อะทำมานานแล้วครับกับตัวเครื่อง Mac ที่เป็นแล็ปท็อปรุ่นต่างๆ เครื่องเล็กๆ Apple ก็เคยทำอย่าง
MacBook Air 11 นิ้วในอดีตที่เลิกทำไปแล้วอันนั้นก็เครื่องจิ๋วเดียวก็ยังใส่ปุ่มฟังก์ชันเข้ามาได้เลยนี่แล้วก็ในส่วนของ trackpad ก็ยังสามารถทำใหญ่ได้นี่ตรงนั้น หรืออย่างเครื่องที่ถัดมาหน่อยที่ใหม่ขึ้นหน่อย อย่างตัว MacBook 12 นิ้วที่เพิ่งเลิกทำไปล่าสุดสดๆร้อนๆ โอ้โห trackpad ใหญ่มากก็ทำได้นี่ แต่กับตัว Magic Keyboard ของ iPad ทำไมถึงทำให้ขนาดของ trackpad อ่ะมันเล็กจิ๋วขนาดนี้ตอนใช้งานอะไรเนี่ยมันจะ ไม่สบายนิ้วตอนใช้งานสักเท่าไหร่สำหรับผมนะอันนี้ แล้วก็ถ้าเอามาเทียบกับตัว MacBook Air ที่อยู่ข้างกันตามที่เห็นกันเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัวไซส์ของความลึกของคีย์บอร์ดนะครับของตัว Magic Keyboard ของ iPad เนี่ย มันสั้นกว่าฐานตัวของ MacBook Air 13 นิ้วเนี่ยอย่างที่เอามาให้ดูกันเนี่ยแค่ประมาณ 1 ข้อนิ้วเองครับ ซึ่งแค่ 1 ข้อนิ้วอะแล้วลองดูพื้นที่ของ ตัวคีย์บอร์ดกับ trackpad ของ MacBook Air เลยครับใหญ่กว่ากันเยอะมากเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่า Apple สามารถเพิ่มความลึกของตัวคีย์บอร์ดให้มัน ยาวขึ้นไปได้อีก เพื่อที่ใส่ปุ่มฟังก์ชันเข้ามา แล้วก็ทำให้ตัว trackpad อะมันใหญ่ขึ้นไปได้อีกอย่างมากๆครับตรงนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมคิดได้เนี่ย ผมเชื่อว่า Apple อ่ะเขาคิดมาแล้วครับ อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง ซึ่งตรงเนี้ย คนก็จะห่วงว่าโหถ้าทำแล้วมันก็จะหนักขึ้นไหมอะไรไง อย่าลืมว่าณปัจจุบันเนี่ย Apple ไม่ได้แคร์เรื่อง น้ำหนักของ Magic Keyboard ตัวนี้นะครับ เพราะไม่งั้นตั้งแต่ตอนที่ เปิดตัวในหน้าเว็บเนี่ย Apple บอกน้ำหนักมาแล้วครับว่ามันเบาอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่มาปล่อยให้เราชั่งน้ำหนักกันเองหรอกครับว่าน้ำหนักของตัว คีย์บอร์ดรวมกับตัวเครื่องแล้วหนักเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ Apple ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ว่าน้ำหนักจะต้องเบา เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้แคร์เนี่ย ก็ทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มีระยะที่เพิ่มขึ้น แล้วใส่ปุ่มฟังก์ชันใส่ trackpad เข้ามาให้อันใหญ่ๆไปเลยตรงนี้ น่าจะ work กว่ารุ่นปัจจุบันอย่างมากตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลของ ตัว Magic Trackpad อันเนี้ยมันไม่ใช่ Apple Design เลย มันงึกงึกงักงักมันดูติดขัดไปหมดอย่างที่ได้ลำดับให้ดูว่าแบบเอ้ยแบบนู่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ส่วนตัวผมอะกับเรื่อง Apple Design หรือแบบ User Experience UX ของการใช้งาน Apple Product เนี่ย ผมจะไม่ค่อยมีประเด็นเพราะผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ย โอเคเราเข้าใจได้ อย่างตอนที่เป็น Apple Watch ในปี 2015 เนาะรุ่นแรกตอนนั้นก็แบบหลายคนตั้งคำถามกับเรื่อง ความเป็น Apple Design ความเป็น User Experience ตอนใช้งานตัว Apple Watch ผมอะไม่ได้มีคำถามแต่กับตัวเนี้ย Magic Keyboard for iPad Pro เนี่ยผม โอ้ผมเอ๊ะแบบ ผุดขึ้นมาในหัวบ่อยมากตอนใช้งานแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Apple Design ไม่ใช่แบบ สิ่งที่เป็น Apple Experience เลยสำหรับ Product ตัวนี้ ก็ลองดูกันว่าอนาคต Apple เนี่ยถ้ามีตัว
Magic Keyboard อันใหม่ของ iPad Apple จะปรับแก้ไขเรื่องที่ผมติติงไปกี่มากน้อย จะปรับเรื่องตอนโยกจอขึ้นมา แล้วก็ไม่ให้ติดนิ้วได้ยังไง จะปรับให้ตัว trackpad มันใหญ่ขึ้น รวมถึงใส่ตัว Force Touch Keyboard Force Touch Trackpad เข้ามาได้ยังไงบ้างตรงนั้นก็รอดูกันสำหรับตอนนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัว Magic Keyboard for iPad ใครที่ซื้อไปแล้ว ใช้งานชอบไม่ชอบยังไงนะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ